เออน่ากดปุ่มตอบนะ
มีระบบอยู่แล้วนะระบบนั้นอะมีอยู่แล้วระบบกดปุ่มอ่ะ
เนาะ เออระบบมีอยู่แล้วด้วย
เดี๋ยวโทรหาก๊อฟแป๊บนึง
ถ้าปิด
ว่าไงก๊อฟ
น้า
ว่าไง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านหมายถึงอะไรนะก๊อฟหมายถึงอะไรนะขออีกที
น้า มา เร็ว เร็ว
อ๋อให้ไปตอนนี้เลยหรือเปล่า
ได้
โอเคโอเคนั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวไปหาก๊อฟก่อนนะก๊อฟมันเรียกให้ช่วย
เออโอเคโอเคครับได้มีอะไรก็บอก
โอเค ว่าไงก๊อฟ
น้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือหนูอาจจะต้องเป็นคนเล่าให้น้าฟังอะค่ะเพราะว่าอาจจะไม่สะดวก
ได้ครับ
ทีนี้เหมือนกับว่าเออน้องเขามีเรื่องไม่สบายใจอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาปรึกษาหนูเกี่ยวกับเรื่องของน้องน้องชายของก๊อฟอะค่ะที่เคยอยู่แก๊งด้วยกันมาก่อน
แก๊งไหนอะ
แก๊งแลนสล็อตค่ะ
อ๋อครับ
ใช่แล้วทีนี้เหมือนกับว่า
คนที่เคยอยู่กับก๊อฟปะที่แบบ
ใช่น่าจะใช่อะค่ะ
อุ้มก๊อฟไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ่าอ่าต่อเลย
ทีนี้เหมือนกับว่าพอแยกย้ายกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องเขาก็อยากจะได้ของคืนอะไรประมาณเนี้ยที่เขาเคยแบบให้กันไปอ่ะก๊อฟเคยบอกว่าเห็นก๊อฟเล่าว่าก๊อฟซื้ออพาร์ตเมนต์ไว้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนเขาเอาไปขายอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปซื้อรถไทยแลนด์
อ่าฮะขายโดยไม่ปรึกษาหรือยังไง
น่าจะไม่ได้ปรึกษาไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอาจจะต้องถามน้อง
อ๋อ
ซึ่งซึ่งมันคือมันควรที่จะเอ่อเอาเขา น้องที่เป็นคู่กรณีอะมาคุยด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่แต่หนูก็ไม่รู้ว่า เขาอยู่ในเมืองหรือเปล่า
แล้วคือยังไงคือก๊อฟอยากได้อะไรเหรอ
คือ ถามว่า ผมอยากได้อะไร ผมอยากได้ ความรับผิด ชอบ
อ่าฮะ ก็คือความรับผิดชอบที่เขาเอาของก๊อฟไปขายถูกไหม
ใช่
ซึ่งบ้านเนี่ยก๊อฟเป็นคนซื้อเองหรือเปล่าหรือว่าหุ้นกับเพื่อน
คือเลยครับ
ซื้อเองเงินตัวเองหมดเลยทุกบาททุกสตางค์
ใช่ครับ
อ่าโอเคถ้างั้นถ้าพรุ่งนี้เพื่อนมา ก็โทรมาเบอร์เบอร์เบอร์พี่เลย
เดี๋ยวยังไงอ่ะเอ่อคู่กรณีคือเขาเพิ่งเข้าสกอตมาเหมือนกันด้วยซึ่งมาอยู่แก๊งเดียวกันด้วยก็
อ่าชิบหายละ
ใช่ <laughs> ก็อาจอาจจะเดี๋ยวจะช่วยติดต่อน้องให้อีกทีนึงก็ได้
โอเคได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดต่อพี่มาเลยก็คือไม่ต้องไม่ต้องเจอก๊อฟก็ได้เพราะว่าตอนนี้เจตนาก๊อฟชัดเจนใช่ไหมว่าจะให้เขารับผิดชอบถูกไหม
อ๋อได้ค่ะ ใช่ถูกต้อง
ใช่
อ่าโอเคได้
โอเคค่ะไว้พรุ่งนี้นะคะ
ครับเขาเพิ่งเขาเพิ่งเข้าแก๊งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาชื่ออะไรครับ
ชื่อโมซี่
โมซี่ค่ะ
โมซี่อ๋อโมซี่โอเค
โมซี่
โอเคอันนี้เรารู้จักใช่ไหม
ส่วนตัวแก้มยังไม่รู้จักค่ะเพราะเหมือนเขาเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เจอกัน
อ่ะแล้วแก้มรู้ได้ไงว่าเขาเพิ่งเข้า
กอบเล่าให้ฟังค่ะ
อ๋อเขาใส่สูทสก๊อตยังก๊อฟ
ใช่แล้วครับ
อ่าโอเคนั่นแปลว่าชัวร์ โอเคยังไงยังไงพรุ่งนี้แก้มโทรมานะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะนะ
ทิ้งทิ้งข้อความไว้ก็ได้เพราะว่าเผื่อพี่ยังไม่มาไงเดี๋ยวพี่ดูให้ก๊อฟเดี๋ยวพี่ดูให้
โรเบิร์ตสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ผม ผม หยุดนะครับ
หยุดใช่ไหมไม่เป็นไรก๊อฟหยุดเลย เดี๋ยวพี่จัดการให้ถือว่าเรา เคยทำธุรกิจร่วมกันเรารู้จักกัน
นะ
ว่าไง
ที่ ที่ผมอยากให้น้าเป็นคนจัดการเพราะว่า ผมรู้รู้นิสัยไอ้คนนี้ดีว่า มันเป็นคนที่ ชอบชอบ เจ เอ เค
ซ่าเกเรเหรอ
และ ชอบจันทร์อังคาร
อ๋อ
ชอบลุง
อ่าก็คือชอบจันทร์อังคารชอบลุงแม็กเอาง่ายๆ ไม่เกี่ยวกันอย่างนี้ก๊อฟก็คือมันจะชอบไม่ชอบไม่เกี่ยวแต่ว่าอันนี้คือพี่ช่วยคุยให้ในฐานะที่เราเคยซื้อของกันจำได้ใช่ไหม
จำได้
แล้วพี่บอกว่ามีอะไรเดี๋ยวพี่จะช่วย
ครับ
อ่าโอเค
ผมมีอีกเรื่องหนึ่งจะบอก
ครับ
วันที่ผ่านมา มันเป็นกิจ กิจกรรมโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กิจกรรมโรงเรียน
ผมยืนอยู่ยืนอยู่เขาอำนวย
ครับเขาอำนวย
เขา เดิน เดินเข้ามาหาผม แล้วเขามา มาทักผมว่า สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ใครอ่ะก็คือโมซี่เหรอ
ใช่ใช่
เดินเข้ามาอัดหรือว่าเดินเข้ามาทักนะ
ครับ
เดินเข้ามาทักใช่ไหมพี่เข้าใจละก๊อฟทีนี้ฟังพี่นะรอบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะช่วยให้แต่ถ้าเกิดว่าสิ้นสุดเรื่องเนี้ยแล้วอ่ะต่อไปพี่จะไม่ช่วยนะเพราะฉะนั้นก๊อฟจะทำอะไรหรือไว้ใจใคร
ครับ
ต้องระมัดระวัง
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องนี้พี่ช่วยให้ได้แต่เรื่องหลังจากเนี้ยคือเราต้องดูแลตัวเองนะต้องโตขึ้นแล้วก็ระวังมากกว่านี้อย่าไปไว้ใจคน
ครับ นะ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มอย่าลืมนะติดต่อให้พี่ด้วย
ได้ค่ะนะได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อวานกอล์ฟมันเล่าให้ผมฟังประมาณ
ครับ
ครับ
ว่าคือกอล์ฟมันใส่เสื้อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแบบถ้าสมมติว่าใครทำกอล์ฟแบบสลบอะครับกอล์ฟมันจะจบโลอะไรประมาณเนี้ยกอล์ฟก็เลยไม่สบายใจบอกผมว่าจะจบโลอะไรเงี้ยซึ่งเด็กคนนั้นเขาก็ทำกอล์ฟสลบแล้วก็เอาเอารถมาไว้ที่ตัวกอล์ฟอะครับกอล์ฟก็เลยแบบสัญญาเลยว่าถ้าถ้าสมมติว่าใส่เสื้อตัวนี้แล้วเลือดสลบอะ กอล์ฟจะจบโลอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งรีบจบรอคุยกับคนอื่นก่อนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อคือ
น่าเหมือนว่าเป็นความน้อยใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำไมเราไว้ใจเขาแต่เขาแบบอะไรทำกับเราแบบนี้ประมาณเนี้ย
อ่าฮะ อ่าโอเค แต่ประเด็นคือไอ้คนนั้นก็มาทำให้ก๊อฟสลบ
ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าเอากุญแจยัดใส่ตัวก๊อฟเหมือนประชด
ใช่ค่ะ
อ่าอารมณ์แบบมึงเอาไปดิรถอะแต่มึงจบโลไปใช่ไหม
อะครับ ใช่ คือเอารถก๊อฟไปก๊อฟบอกว่าเอาไปแบบให้ผู้หญิงนั่งเล่นอะไรเงี้ยแต่แต่ก๊อฟมันน้อยใจอะไรไม่ให้ผู้หญิงนั่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะก๊อฟ เดี๋ยวพี่ดูแลให้ครับเคสนี้
ครับ
โอเค
ครับ
ได้ได้พรุ่งนี้พักผ่อนได้เต็มที่ แล้วค่อยกลับมาวันวันที่เราเข้ามาแล้วก็ติดต่อพี่แล้วกันเรื่องที่ก๊อฟเล่าอ่ะเกิดก่อนมันเข้าไอไอโมซี่เข้าสกอตหรือเข้าแล้ว
กดก่อน
น่าจะก่อนค่ะ
ครับ
เกิดก่อนใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นจะได้ไม่
นะนะโอเคค่ะหนูกลัว
อ่าจะได้ไม่จะได้ไม่พ่วงสกอตเพราะว่าช่วงนี้สกอตก็โดนหลายทีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อย่าเพิ่งมาตอนนี้เลยค่ะนะจริง
อ่าโอเคพรุ่งนี้ว่ากันก๊อฟเดี๋ยวพี่จัดการให้โอเคครับเดี๋ยวพี่ไปพักก่อนนะ
ๆค่ะขอบคุณ
เนี่ย
ครับ
มากค่ะนะ
ครับนะ
เจอกันครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แต่คือถ้ามันเป็นแบบทุกอย่างที่ก๊อฟเล่าอ่ะ ไอ้เฮียนั่นเฮียนะ ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
ว่าไงครับนะ
รู้จักก๊อฟปะ
ก๊อปไหนนะ
ที่เขาจะแบบพูดแบบช้าๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้อยู่ตู้นะเพิ่งไป
อ๋ออ๋ออ๋อเจอครับนะเมื่อกี้เจออยู่
รู้รู้จักใช่ไหม
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เคยเคยได้ยินชื่อ
เคยเคย
อ่าสมมุติถ้าเกิดว่าไอ้ก๊อฟเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่ง
อ่า
แล้วเพื่อนมันอะเอาคอนโดมันอะไปขายแล้วก็ไปซื้อรถ
ใช่คอนโดเป็นของเขาใช่ไหม
คอนโดเป็นของก๊อฟใช่ซื้อทุกบาททุกสตางค์เอาไปขาย
อ่าอ่า เอาไปขายเองอ่า
แล้วก็ซื้อรถ ใช่แล้วก็ซื้อรถแล้วเหมือนแบบก็เอารถไปรับสาวนู่นนี่นั่นแล้วแบบ
อ่า
ไอ้ก๊อฟมันก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสลบอะในชุดชุดที่มันใส่เนี่ยมันจะยอมจบโลแล้วไอ้เพื่อนมันอะก็ไปทำให้ก๊อฟสลบ
ฮะไอชุดไอแบ็คไวท์อะนะไอชุดสีขาวดำอะนะ
แล้ว อ่า ใช่ชุดอำนวยอะ
ยุทธอำนวยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าแบ็คไวท์ขาวดำที่มีคนเดียวอะ
เออ ใช่อารมณ์แบบคงไม่อยากให้อ่าเสื้ออำนวยเปื้อนเลือดมั้ง
อ่าครับ
ทีนี้พอก๊อฟสลบปุ๊บมันก็เอารถไปจอดแล้วก็กิฟกุญแจยัดให้เหมือนอารมณ์ประชดอะ
อ่ะ
มึงอยากได้มึงก็เอาไปดีแต่มึงจบโลอะไรประมาณนั้น
เพื่อนมันคือใครวะนะ
เออก็กูจะถามเฉยๆถ้าเป็นมือมือทำไง
กระทืบไปเฮี้ยนั่นดิ
ไม่ไม่กระทืบอีกเดียวด้วยพลาดมาเอาให้จมมาเอาตายได้ก็เอาอ่ะ
ผม ผมว่านะ นะผมว่าคนอย่าง
ถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ย
ผมว่าคนอย่างเงี้ยต้องโดนทรมานครับไม่ควรตายครับนะ
ใช่
นะโอเคกูมี
จริงนะอันนี้พูดตรงๆเลย
กูมีความคิดของกูอยู่กูแค่มาลองถามพวกมึงดูว่ามึงคิดเหมือนกูหรือเปล่า
แต่ไอ้ก๊อฟมันเรียกเรียกคนนั้นว่าเพื่อนอ่ะก๊อฟผมว่าคนชื่อก๊อฟอ่ะมันน่าจะให้ใจคนแล้วเอาจริง
ใช่
นะฮะ
แต่ถามว่าไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันทำแบบนั้นอ่ะมันมันมัน
มันเกินไปมันเกินไปมันเกินไป
เออมันก็น่าโดนอ่ะ
เอาง่ายคือแม่งสวะ
ยิ่งกว่าถวายอีกนะกากมนุษย์อะพวกนั้นอะ
นะนั่นแหละ
แล้วแล้วนะเจอมันยังว่ามันเป็นใคร
ไม่เมื่อกี้เพิ่งฟังมาเลยเพิ่ง
ก็เมื่อกี้ผมเห็นพี่แต่พี่ก๊อฟเขายืนอยู่ตรงเนี้ย
ก๊อฟมันเพิ่งเล่าใช่มันเพิ่งเล่าให้กูฟังไงแล้วมันไม่อยู่ก็กูบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัดการให้
อารมณ์เหมือนแบบรถเอ่ออารมณ์เหมือนเอาเอาของเขามาขายเพื่อจะเอาให้ตัวเองดูดีฮะ
เออประมาณนั้นแหละ
ผมอยากรู้เขาขายได้ไงอ่ะคอนโดมันชื่อก๊อฟ
กุญแจมันกิฟกัน
ต้องเอา
ก็เหมือนเหมือนให้กุญแจมั้ง
ได้
ไม่
ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องนี้แต่ก๊อฟเล่าให้ฟังว่าเหมือนแบบมันเอาไปขายอะไรเงี้ยสมมติไอ้สายฟ้าคือก๊อฟนะแล้วกูเป็นเพื่อนมันแบบแยกออกมาแล้วแล้วกูก็เดินไปแบบ
อ๋อ
เฮ้ยตี
ไอ้ยนายชื่ออะไรอ่ะนายกวนตีนะ
อือฮึ
กวนตีนนี่นะ
เฮ้ยไอ้สายฟ้าตีวอลชุดหนึ่งใช้อะไรมั่งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุยแล้วอยู่
กูลองมาถามพวกมึงดูว่าพวกมึงคิดยังไง
มันเป็นแก๊งไหมนะพวกไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ไม่แต่ตอนนี้อยู่แก๊ง
ถ้าเป็นแกก็น่าโดนหนักอะเอาจริงถ้ามาทำประชาชนอย่างเงี้ยไอ้
แก๊งไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่แต่เป็นแก๊งแต่ว่ามันมันสร้างเรื่องก่อนเข้าแก๊ง
เหี้ย มันเกี่ยวได้นะขนาดเรื่องลุงหลามยังเกี่ยวกับพวกผมเลย
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคนในแก๊งอาจจะไม่รู้ไง
อ่า
ใช่
กูมีวิธีอยู่กูมีวิธีอยู่กูมีวิธีอยู่ไม่ต้องห่วง
เพราะว่ามัน
นะนะ
นะ
กูแค่มาถามพวกมึงว่าพวกมึงคิดเห็นยังไงก็คือมึง
นั่นแหละ
คน
ก็หมั่นเต็มที่เหมือนกันถูกไหมพอฟังอ่ะ
คนอย่างเงี้ยน้าต้องดัดสันดานนะพูดตรงๆ
ใช่
อ่าโอเค
เลย
โอเคครับนะเจอกันครับ
โอเคเจอกันเจอกัน
ไอ้บ้านอ่ะมีใครจะลากไหมสายฟ้าบอกขอคนลากหน่อย
ลุงลุงลุง
ตำรวจมาแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆละ
ว่าไง
พี่บอลไง
เล่าให้รู้ไปเลย
บอลบอลบอล
กูลากให้ได้
เอ่อมีคนมารังแกก๊อฟเป็นเพื่อนสนิทมันแต่ตอนนี้เดินเดินเรื่องให้แล้วนะกำลังจะไปคุยแบบจัดการให้ละ
อะไร
มันเหมือนแบบว่าเอาแบบเอาคอนโดหรือบ้านของไอ้ก๊อฟไปขายแล้วก็ไปซื้อรถแล้วก็เหมือนรถคันนั้นเป็นรถของลุงด้วยปะไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็เอารถคันนั้นอะไปให้ผู้หญิงนั่งไอ้ก๊อฟมันก็แบบไม่น้อยใจแบบไม่พอใจมันก็เลยบอกว่าเออเนี่ยถ้าถ้ามันสลบมีคนทำมันสลบในชุดอำนวยอ่ะมันจะยอมจบโลไอ้เฮียนั่นอ่ะก็ไปทำก๊อฟสลบแล้วก็แบบเอารถเอารถคืนเหมือนประชดอ่ะมึงเอาไปดิเฮียอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะ
สั่งให้ทุกคนไล่ล่าคนสนิทของมันทุกคนเลยจบใช่คนที่มันคุยด้วยคนที่เฮียอะไรเอาแม่งทุกคน
เนี่ยเดี๋ยวกำลังไปคุยกับมัน
ไม่ต้องคุยไอ้เฮียเสียเวลา
เอาเลยเหรอ
เอาแม่งเลย
ได้ยินได้ยิน
ถ้ามึงทำงานยากแล้วหาตัวไม่เจอมึงประกาศคนทั้งเมืองตั้งค่าหัวมันก็ได้
คิดเหมือนกูเป๊ะคิดเหมือนกูเป๊ะ
จะได้ไม่ต้องไล่ให้มันอยู่เอาให้มันอยู่ไม่ได้ในประเทศเนี่ย
อ่าโอเค
ฝากด้วย
เหมือนกูเป๊ะ
ถ้าเกิดว่าเองบอกว่า
พลอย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 
คะ
โมโมซี่มันรู้จักใครบ้าง
เขาเอาพยานมาค่ะ
ไม่ไม่พลอยรู้ไหมว่าโมซี่มันมีเพื่อนข้างนอกเปล่าที่ไม่ใช่สกอตอะ
มีค่ะน่ะที่นั่งอยู่ข้างนอกอะค่ะ
แค่นั้นเลยเหรอ
สามคนมั้งคะ
สามคนใช่ไหม
เขาบอกว่า
ผมไปไหว้ลิง
พวกนั้นเป็นพยานเขาอะ
เอามันออกแก๊งให้เร็วที่สุดเลยอ่าฟังพี่นะเอามันออกแก๊งให้เร็วที่สุดไอโมซี่อะแล้วก็ใครที่เป็นเพื่อนมันในสกอตถ้าไม่อยากตายอะเลิกคบกับมัน
ยังไม่มีใครสนิทกับ
อ่าดีแล้วดีแล้วถ้าไม่มีคือดีแล้วแต่ถ้าใครสนิทอะพลอยพลอยบอกพี่ทีก็คือไอ้สามคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะสามคนนั้นที่
โอเค
ที่เขามาเขาบอกว่าเป็นแฟนแล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ได้พี่เพิ่งไปบอกเบื้องบนมาเบื้องบนก็คิดเหมือนพี่เป๊ะแล้วสรุปมันทำจริงป่ะพลอยมันมันทำจริงป่ะ
เขาบอกว่าเรื่องที่น้าเล่าให้หนูมาสามข้อใช่ไหมก็คือข้อแรกเรื่องที่พาผู้หญิงขึ้นรถลุงถูกไหมคะ
อ่าฮะ
ซึ่งน้องน้องบอกว่าไม่ใช่น้องไม่ได้น้องไม่ได้ไม่ได้เอารถลุงขึ้นไม่ไม่ได้เอาผู้หญิงขึ้น และน้องก๊อฟก็ยืนยันว่าไม่ใช่คันนั้นน้องก๊อฟแค่จำผิด
อ่าโอเค
เรื่องที่สองเรื่องเงินก็คือเหมือนเขาคุยกันอยู่สองคนว่าจะให้เช่าอพาร์ตเมนต์หรือจะขายอพาร์ตเมนต์แล้วก๊อฟก็บอกว่าน่าจะขายอพาร์ตเมนต์แล้วก็แบ่งกันคนละครึ่งก็คือน้องคนนั้นค่าในค่านายหน้าเพราะน้องก๊อฟเหมือนไม่ได้เล่นไม่ได้อยู่ใน
อ่าคนละครึ่ง
ใช่ก็คือเขาเอาสามสิบเปอร์เซ็นต์น้องก๊อฟเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เขาคุยกันค่ะแล้วก็เหมือนว่าตอนช่วงนั้นเขาเข้าแก๊งแลนสล็อตแล้วน้องก๊อฟไม่อยู่คนนี้ก็เลยเอ่อเหมือนฟาร์มแล้วก็เอาเงินส่งแก๊งให้แลนสล็อตเหมือนน้องก๊อฟฝากคนในแลนสล็อตให้ให้คนนี้ทำให้ด้วย
อ๋อ
ที่ที่พอจับใจความได้นะคะ แต่ก็คือผลสุดท้ายคือน้องคนนี้ก็ไม่ได้คืนเงินให้น้องก๊อฟอยู่ดีค่ะ
กูจะ คูณสองอ่ะ
โอเคเข้าใจละก๊อฟมันก็ไม่ได้โกหกหรอก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็พูดถูกทุกอย่างแต่ว่า
ใช่ค่ะ
อะไรชัวร์ไม่ชัวร์ก็คืออยู่ที่ไอ้นั่นถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วเหมือน
แต่เรื่องเงินนี่คือเรื่องจริงถูกไหม
ใช่ค่ะเรื่องเงินเรื่องจริงที่
โอเค
แล้วพลอยก็เลยถามว่าน้องก๊อฟอยากได้อะไรจากคนนี้อีกบ้าง
อ่า
แล้วก๊อฟบอกว่าก๊อฟอยากได้อพาร์ตเมนต์คืนแล้วก็อยากได้เงินด้วยคือเขาพร้อมที่จะให้ค่ะเขาจะชดใช้ให้ทุกอย่างให้ให้น้องก๊อฟ
โอเค
เฮ้ยเขามีเรื่องอะไรนั่นอะ
ได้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 
แล้วแล้วพลอยก็เลยบอกว่าแต่เรื่องของ จบโลยังไงก็ต้องจบโล เพราะว่าเขาทำไม่ถูกที่ไม่ยอมคืนเงินให้น้องก๊อฟตั้งแต่แรก
แล้วนี่มันให้ยัง
เออตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ให้ให้ให้แบบให้คุยกันค่ะให้แบบคือเหมือนในน้องมันก็บอกว่าแบบผมอ่ะ ขอคุยกับน้องก๊อฟขอเคลียร์ทุกอย่างกับน้องก๊อฟได้ไหม
ตอนนี้ก็เลยเคลียร์กันอยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะให้ให้เขาคุยกัน
แต่ที่ก๊อฟอยากได้คืออะไรนะคอนโดคืนกับกับรถเหรอ
ก็คืออ่ะ ใช่ค่ะ คอนโดแล้วก็เงินค่ะ
เท่าไหร่อ่ะทั้งหมดอ่ะ
เจ็ดเจ็ดแสนค่ะ
แล้วถ้าคอนโดคอนโดด้วยเท่าไหร่
คอนโดนี่ก็น่าจะหลายล้านอยู่นะคะตอนนี้
อ่ะ เอง
แต่เพราะว่าอยากให้
ได้
เหรอ
เขาซื้อคอนโดตรงไหนก็ได้ให้น้องก๊อฟคืน
เอ้ยโมซี่
ครับผมครับนะ
มึงมีอะไรให้น้องเขาอะ
ก็คือจะเป็นจำนวนเงินนะครับก็อยู่ที่ว่าพี่ก๊อฟเขาจะเรียกมาเลยครับ
อะไรไหนเพื่อนมึงอะ
พยานตอนนี้ไม่ไม่ได้มาแล้วครับผม
พยานชื่ออะไรบ้าง
พยานผมชื่อมีมีนาครับผม
มีนากับใครอีก
คนคนมีนาคนเดียวครับ
อ๋อมีพยานแค่คนเดียวเหรอ
ครับผมมีนาคนที่รู้เรื่องทั้งหมดระหว่างผมกับก๊อฟครับผมเขาก็รู้ดีเพราะว่าเขาเรื่องนี้ไปเล่า
แล้วมีเพื่อนอีกป่ะมึงมีเพื่อนป่ะเพื่อนอะ
เพื่อนเหรอเพื่อนผม
ใช่เพื่อนที่แบบเพื่อนสนิทหรือแบบคนอื่นที่รู้จักอะ
นิสัยนะ
อืมไม่รู้จักเหรออ่าก็มีลิลิสาที่เป็นหัวหน้าแก๊งในสล็อตแต่ถ้าเพื่อนผมเลยนะเพื่อนผมจริงๆเลยอะผมก็ไม่ค่อยมีเพื่อนด้วยสิ
มีไหม
นิสัยนะ
อ่ะแล้วนี่แล้วนี่มึงจะหาเงินมาใช้น้องไง
คน
ก็ใช่ครับเดี๋ยวน้องผมอยู่กับน้องสาว
ก็คือตอนนี้ขาดอะไรบ้าง
ก็ยังครับรอพี่ก๊อฟเขาเสนอมาครับพี่ก๊อฟยังไม่ได้พูดเลย
คุยก็คือ
ตอนแรกไม่แต่เมื่อกี้ผมถามแล้วพี่ผมถามว่าเรื่องอพาร์ตเมนต์อ่ะเขาจะเอายังไงถ้าอพาร์ตเมนต์ซื้อหนึ่งหลังอะผมซื้อให้ได้แล้วก็เงินค่าเสียหายอ่ะจะเอาเท่าไหร่ แต่พี่ก๊อฟเขาบอกว่าเรื่องอพาร์ตเมนต์อะเขาไม่เอาแล้วเขาจะเอาเป็นพวกรถแทน
เอา เอาสุดตรง ที่พี่ ไม่เอาเอาความรู้ตัวเองเพราะว่าพี่จะอยู่กับ เอออาเนี่ย แล้วพี่ไม่อยากให้ เอออารู้ว่า มารับรู้เรื่องนี้
ไอ้ยตามเพื่อนให้หน่อยดิโมซี่เพื่อนเองอะทุกคนเลยตามมันนี่หน่อย
ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยครับ
นิสาไง
ไอ้เหี้ยหัวเขียวนี่ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ใครไม่รู้ครับไม่รู้จัก
หุยไม่รู้จักด้วยก็คือหัวฟ้าแล้วก็ผู้หญิงสองคนเนี่ยเหรอ
อ้าว
คนนึงเป็นแฟนผมครับ
ป้าป้าไปทำอะไรไว้อ่ะ
แฟนคือคนไหน
นี่สีชมพูนี่
คนที่หัวเขียวยืน
เต๋อไอตีไม่ได้ดิ ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินด้วย
ลุงลุงสั่งมาเดี๋ยวรอเคลียร์ตรงนี้เสร็จ ฆ่าเพื่อนมันทุกคน ก็ที่นั่งอยู่เมื่อกี้สามคนอะ แทง
ก็ต้องเรียกเพื่อนมาอีกติมไม่มีผมมีปาก
ก็มันบอกมันมีแค่นี้มันบอกมีแค่นี้
จริงๆผม
ไม่ใช่มาถึงเอาปากฉลามไปแทงมันสิ
อ่ะกูมีกูมี
เดี๋ยวไปเอาหอกก่อนนะ
คือในความหมายของลุงก็คือ ทำจนกว่าไอ้เหี้ยนั่นจะ ไม่อยากอยู่อ่ะเข้าใจไหม
อ่า อ่า
เออคือนี่ลุงเขารู้แล้วเรื่องที่มันทำกับก๊อฟอะ
ทำอะไรงงไปหมดเลย
เอางี้เลยมึงฟังกูง่ายๆเลย
ง่ายๆขอสรุปไม่ชอบฟังอะไรยาก
มันเอาคอนโดไอ้ก๊อฟไปขาย แล้วไม่ให้เงินไอ้ก๊อฟ คือโกงน้องมันอะแล้วก็ไปหาเรื่องน้องมันไปต่อยน้องมันสลบพยายามจะให้น้องมันจบโล
ๆอ่า
อ่าเนี่ยแหละไปเดี๋ยวไปถามเออเดี๋ยวไปถามเรื่องนี้ก่อนว่าจริงป่ะต้องไปเอาถุงมาเจ๊มีป่ะ
อันนี้ไปดิพาไปหน่อยดิ
เดี๋ยวผมไปเอามา
ไปเดี๋ยวมาแล้วกัน
เดมอนเดมอนตามไป ไอ้โมซี่
ครับนะ
ครับผม
เดี๋ยวแทงแม่งเลยเฮีย มันมีเรื่องหนึ่งที่ก๊อฟเล่าให้ฟังว่ามึง ไปต่อยก๊อฟสลบนี่เรื่องจริงป่ะ
ผมตีอ่ะเรื่องจริงครับอันเนี้ยแล้วผมก็ขอโทษพี่ก๊อฟไปแล้ว
แล้วมึงทำเพื่ออะไร
เออ
เพื่อจะหยุดเขาเพื่อเอาแกรถสามร้อยโลให้เขา
ไม่มึงก็เดินเอาไปกิฟให้ง่ายไม่ได้เหรอ
เขาเขาเดินหนีครับถามพี่ก๊อฟดูดิเขาเดินหนีเขาไม่ยอมหยุดเลย
แล้วมึงต้องแบบทุบให้สลบเลยเหรอ
คือตอนนั้นคือผม
ไม่แล้วมึงรู้ว่าตอนนั้นเขาบอกว่าถ้า เขาสลบในชุดนั้นนะเขาจะจบโล
ไม่ครับเขาไม่ได้บอก
จริงป่ะก๊อฟเขาไม่รู้อะ
อันนี้ผมก็ ไม่ชัวร์ เพราะผมเคยบอกกับทุกบอกกับทุกคนแล้ว
อ่าโอเคไม่เป็นไร แล้วนี่คือเราเอาของมาให้น้องอยู่เหรอ
อ่าอาจจะเป็นรถหนึ่งคันครับผม
รถคันไหนอะ
จี บี สองร้อยครับ
แล้วให้ยัง
ยังครับกำลังครับกำลังไปเอา
โอเค
จี บี สองร้อยเนี่ยผม ผมเป็นคนซื้อให้
ใช่ก็ก็กำลังเอามาให้ไง แต่ถ้าไทยแลนด์อ่ะอยู่ที่เลวาน
นะ
มึงมีมีดป่ะไอ้ก๊อตกระซิบ
ไม่มีมีแต่หัวมีไม้อะ
ว่าไงก๊อฟ
ผมมองว่า ถ้าเกิดว่า ให้ของแล้ว จบโลผมว่า ผมว่ามัน มันง่ายเกินไปนะ
แล้วใครจะจบ
ไอ้มูซี่ ผม มองว่า ไม่ ไม่ต้องไปจบโลไม่ว่า
ไม่ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าผมจะจบโล
หัว หัวแก๊งคุณ เป็นคนพูด
เดี๋ยวผมตามมีดมาให้
ก็คือก็คือเขาทำผิดไงคะ
ก็ผมถึงบอกเลยว่าการจบโลมัน
มันง่ายไปที่ก๊อฟบอก น้าอยากทำอะไรกับคนนี้ก็แล้วแต่น้าตัดสินใจเลยค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันไปเอารถมาอยู่ใช่ไหมไอหัวฟ้าใช่ป่ะที่ไปเอารถอ่ะ
ใช่ครับผม
ผมมองว่า อยู่แบบ ทรมาน มันดีกว่าไหมนะ หรือไม่ นะก็เอา ก็เอามันไปสั่งสอนก็ได้นะ
เดี๋ยวรอได้เราได้รถก่อนแล้วกันก๊อฟ ชิบหายละไอสัตว์เอ้ย พลอยฝากฝากดูไปก่อนนะพลอยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก็เดี๋ยวให้มันเอารถให้ก๊อฟก่อนพลอยอยู่ปะวะทะเลก็ได้ทะเล
ค่ะ
โอเคฝากฝากดูหน่อยเดี๋ยวให้โมซี่มันเอารถให้ก๊อฟก่อนพอดีงานเข้าไปไอ้ก๊อฟ
โอเคโอเค
เจอบ้านอ่ะนะ
เออเจอบ้านเจอบ้านเลย ด่วน
ไม่เห็นฮอเมื่อกี้
โรเซิร์ฟ มึงอยู่ไหน
เอาผมกำลังกลับบ้านผมกำลังกลับบ้านครับ
ออกตำรวจยัง
ไปรับไปจุกมา
ออกตำรวจยัง
ออกแล้ว
โอเคดูเรื่องเจอที่บ้าน
มาแล้วมาแล้วครับนะมามามาแล้วมาแล้ว มึงก็สาดไปคนเดียวดิสาด
ว่าไงพลอย
สาดมันก็สาดไปดิ
พลอย อีทำไมกูไม่ได้ยินเสียงพลอยวะฮัลโหล
อันนี้พี่พลอยโทรแล้วไม่ได้ยินอีกแล้วนะครับ
ใช่ใช่
จัดการเรื่องรถกับของเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เคลียร์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปหาหน้าบ้าน
โอเคครับ
โอเค ไอ้จูจูมีปากฉลามปะจุก
ไอ้จุกมันมีไม่ใช่เหรอนะ
มึงถือปากฉลามอยู่ปะ
ใช่ครับมีครับ
อ่ะเดี๋ยวไปกูหน่อยเซิร์ฟด้วย
ได้ได้ได้
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปบ้านสกอตก่อนจุกเซิร์ฟฟังกูนะ
ทำไมทำไม
เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านสกอตก็คือรู้จักน้องก๊อฟใช่ปะ
ที่แบบว่าสวัสดีครับ
อ่านั่นแหละก็คือ น้องมันอะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึง แล้วมาโดนเพื่อนสนิทหลอกก็คือเอาบ้านไปขายตกลงตกลงจะแบ่งกันแบบเจ็ดสิบสามสิบก็คือก๊อฟเจ็ดสิบเพื่อนสามสิบใช่ปะแล้วทีนี้ก๊อฟ
ก๊อฟอะนะ
ใช่แล้วทีนี้ก๊อฟมันไม่ได้
น้องก๊อฟอะนะ
เหี้ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยเว้ย
เหี้ยนี่เหี้ยมากเลย
แล้วทีนี้ก๊อฟมันไม่เข้ามาเว้ยก๊อฟมันไม่เข้ามาไอ้เหี้ยนั่นก็เลยเอาเงินไปหมดเลยเอาเงินไปหมดเลย
แล้วจะแล้วหลังจากนั้นจะก๊อฟปะ
ไม่ไทม์ไลน์นะผมเข้าใจอยู่น้องก๊อฟไปอยู่วอต
อ่า
ใช่ไหมไทม์ไลน์ตรงเนี้ยเออเออเออน้องก๊อฟก็มาวันนั้นที่มาหน้าบ้านอ่ะ
อ่าก็คือไอ้ก๊อฟก๊อฟมันจะเอาเงินอ่ะก๊อฟมันจะเอาเงินอ่ะ
เออเข้าใจอยู่
แต่แค่นั้นเอาไปหมดเลยแล้วทีนี้ก็คือ
ไม่แล้วแล้วหลังจากนั้นเขาก็คุยกันหรือเปล่านะ
คุยคุยแต่คือแบบคุยไม่เคลียร์คือยังไม่ได้ใบเหลือง
มันก็ตีนนะก๊อฟไง
แล้วไอ้ก๊อฟอ่ะมันก็บอกกับทุกคนไว้แบบแทบจะหลายคนอ่ะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามันสลบในเสื้อของ อำนวยอ่ะมันจะขอยอมจบโล แล้วที่นั่นก็ไปตีไปตีสลบ
โอ้ยเหี้ย
มึงฟังกูลุงลุงคิดเหมือนกูเป๊ะกูคิดไว้เหมือนกันเลยลุงบอกว่าให้ฆ่า เพื่อนแม่งให้หมดเพื่อนสนิทอ่ะ ซึ่งก็คือตอนนี้ไปกินที่กูนับมันมีสี่คนก็เดี๋ยวเราจะฆ่า
แล้วที่มาเอามาสกอตก็คือเพื่อนสนิทมันอยู่ในสกอต
ไม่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  ก็คือตอนนี้มันมาเคลียร์กันที่สกอตเดี๋ยวเราจะฆ่าใช่ป่ะแล้วห่อแล้วฮะแล้วฝากฝากไว้ที่สกอตเอาเอ้ยกูว่าเราเอาไปเลเบลเลยก็ได้นะแล้วซัดตำรวจอ่ะมึงว่าเป็นไง
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมไม่มีห่อผมไม่มีห่อ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดถ้าเกิดก็ให้ให้แทงก็คือแทงแค่นั้นแหละ เพื่อนไปไหนแล้ว
เขาไปเลเบลกันค่ะนะ
อยู่เลเบลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันถึงเวลาแล้วสิ
ใครอยู่เลเบลบ้างอะพลอยเพยอะไรได้ปะ
ด้วยค่ะเพิ่ง
ที่เราจะ
ใส่สูทออกไปเมื่อกี้เลย
ลง เคียงบ่าเคียงไหลกัน
แก้มแก้มโทรบอกพลอยทีว่ารออยู่ที่เลเบล
ฝันที่พี่อยู่กับอันนวย
ให้ให้ให้รอที่เลเบล
ใช่ใช่ให้พลอยรออยู่ที่เลเบลไปเซิร์ฟ
วันนี้พี่เซิร์ฟ
เออสวัสดีครับน้องชายไปอ่ะ
หัวชมพูชื่ออะไรครับ
เขาคุยภาษามึงรู้เรื่องไอ้หลังอาน
คุณครับชื่ออะไรครับได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลคุณหัวชมพู
มาลิ
โอ้โห
มาลิเอ่อแฟนโมซี่ปะ
ค่ะ
โอ้โห
ไอจุกไปแทงมาแล้วเอาเปมา
เออออกตัวเหรอออกตัวเหรอออกตัวเหรอ
มึงสวนเหรอมึงสวนเหรอ
เป็นไงเป็นไงโทมัสมา
สวนเหรอ
โทมัสเชลบี้
ไหนไหนมีไหนอีกสองตัวไหนอีกสองตัว
คุณเลอร์
เนี่ยไอ้พวกไอ้พวกที่ปิดน้องก๊อฟเนี่ยไอ้พวกเนี่ยเหรอ
หกหนึ่งห้าครับนะ
คนที่ต่อยมึงอะ เนี่ยคนที่นอนอยู่เนี่ย
คนเหี้ยมึงไม่น่าไม่น่ามีแฟนนะไอ้เหี้ยคนเหี้ยมึงอะเขาไม่รู้ความเหี้ยมึงวะ
มันมันหอมไงเฮียเลยลืมว่าสัจธรรมอ่ะ คืออะไรไง
เขาน่าจะไม่รู้ความเหี้ยของมึงมั้งไอ้เหี้ยเขาเลยคบกับมึงอยู่อะ
มึงไม่คิดว่ากว่าเขาจะหามาได้ไอ้สัตว์เหน็ดเหนื่อยขนาดไหนเขาอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ คิดดิคิดดิ
ต้องเหี้ยขนาดไหนถึง
คิดดิ
ถึงทำลงอ่ะฮะ
ไอ้เหี้ยนี่นั่งเอาผ่านสมศักดิ์ศรีแม่งเกินไปไอ้เหี้ยเนี่ยต้องนั่งเกวียน
ไอ้เหี้ย
จริง
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาเวฟพี่แวร์ให้มันนั่งอ่ะแล้วเอาไว้เอาไว้เอาไว้แม่งไม่ได้บอกอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยากรวยทางลัดนะ
เหี้ยใครห่ออะไรวะน่ะ
พี่
ห่อใคร
แต่คนนี้บัตรประกันไม่มี
อ๋อ
มีเบสบวกสามค้อนบวกห้า
ตำรวจหรือเปล่า
ที่ไหนวะเติร์กเพื่อน
ค้อนบวกห้ากับไมเบสบวกสาม
ตำรวจอะไรพกค้อนบวกห้าวะใครเนี่ยพลอยปะฮัลโหลใครใครเนี่ย
มึงมาเป็นพระเอกอะไรเอาผมคนเดียวคืออะไร
คือคนอื่นมันไม่เกี่ยวเว้ยคนอื่นมันไม่เกี่ยวเลยพี่
เฮ้ยอะไรเฮ้ยมึงตายแล้วมึงก็พูดไปมึงเงียบไปมึงสลบอยู่
พระเอกอะไรพระเอกอะไรบทซีนไอ้เหี้ยอะไรซีนหล่อซีนหล่อ
สลบอยู่
บอกบอกเอาผมคนเดียวนะ
หล่อเหี้ยอะไรยาจิโรเบ้มึงหล่อมากทูหล่อเหี้ยอะไร
เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเนี่ยมึงอุ้มคุยกับมันเนี่ยนั่นน่ะ
ตายปะน่ะอ้าวพลอยกูหายไปเลย
ตะไคร่น้ำยังมีประโยชน์กับมึง
อ๋ออยู่นี่
ไอ้ควาย
พลอยแล้วเพื่อนเพื่อนอีกสองคนน่ะ
สอง
เพื่อนไม่รู้ตอนที่เขาเข้ามาเห็น เห็นมีผู้หญิงกับกับเขาอ่ะ
ก็คือเหลือแค่สองคนเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อหอมอะไร
เพื่อนเขาชื่ออะไรนะ
หัวฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่หัวฟ้าผู้ชาย
ไม่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยค่ะไม่รู้เลยค่ะรู้จักแค่คนที่ก่อเรื่องเฉย
จำไม่ได้แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเหมือนเป็นหัวแลนสล็อตใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเอากับคนนั้นก็ได้
มันยังเหลืออีกสองคนใช่ไหมนะ
ใช่ฮัลโหล
แก้มนะคะแก้มนะคะ
ครับว่าไง
เขาบอกว่าไม่อยากให้โมซี่ตายอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาให้ตายไม่ได้เอาให้ตาย
ด้วย
แก้มบอกบอกก๊อฟไปว่าคือถ้าเกิดว่าเลือกที่จะให้พี่ทำอะไรแล้วอ่ะ
มึงจกยัง
ก็ต้องรับผลที่ตามมาอ่าแต่ว่าพี่ไม่ได้จะฆ่าเขาเข้าใจไหม อ่าโอเคตามนั้นเซิร์ฟเซิร์ฟไปแลนสล็อตเอ้ยเรามานี่ด้วยเลยเอามาหมดเลยไปแลนสล็อตดีกว่าไป
ก็เนี่ยคนละศพพอดีเลย
ไอ้ขับดิกูไม่รู้ตรงไหนขับดิ
บ้านแลน
เข้าไปเข้าไป
กูไม่รู้กูไม่รู้
ไปด้วย